หนุ่มต้นคนอุบล
สบายดี FC หนุ่มต้นคนอุบลเนาะ มื้อนี้สาวเล็กสิพาพี่พาน้องไปหาหน่อไม้ ลงห้วย มันเป็นห้วยเด้เนาะครับเนาะ ห้วยหยังเกาะเขาเอิ้น ห้วยขมวน โอ้มันยาวมาฮอดพี่เนาะ โอ้ฮอดหนองแตะพุ่นแม่นบ่ หม่องที่ว่าขัวหม่องไปหนองแตะนะ
น้องแต่ไม่ยัง
นี่ก็จะเป็นทางไปนะ ทางลงห้วย
หาบนหัวแล้วก็
ร่างใส่คนนี้จักรยะ
มื้อวานฝนตก
ฝนตก
ผู้ทรงตัวดี
เป็นทางย่างลงไป คนมาหาหลายอยู่บ่
คืออะไรนี่แต่ของหนัง
ไปหาเฮ็ดได้เอง
เฮ็ดหยังเนาะ
พอ
เอาออกแล้วบ่เฮ็ดพอ
เอาละเอาบ่ไปกินเลย
ใส่หาแถวใด
หนางูเฮ็ดอะไร
เมา เละได้พุ่นละ
มึกหมอคนบ่ ที่ว่าไปต้มโฮมคานบ่
หากับปลอดเลย
ไปมา มันคือ
นี่น่ะ เขาแบบมาขายที่จะขายนะ
อืม ห้องหยังห้องไม่สอดบ่
จะบ่เคยมาอาศัย
บ่เคยมาเด้
อ้าวคือจะมาหาแอ่ก็มาอยู่
บ่ได้มา
นี่แล้วมาหาใหม่เที่ยวนี่
อุ้ยลืมเอาผ้ามา
มา นี่เนาะ
ตัดเอาไหมมื้อ
ไม่ได้ ฮะ
<laughs> ตัดเอาไหมมื้อ อีพอนะเราบ่มา
กันน้ำมา
หากินเก่งนะ
กันน้ำมาอ่านเนาะ
ได้นอนนั่งดินนั่นแหละ
ครับรถไถมาอ่านเนาะเอาใหม่ไปนี่ก็เอาให้เฮ็ดดอกอีก
ได้เฮ็ดก็เอาเฮ็ดเด้อมื้อนี้เด้อ จักสิได้หยัง เป็นแต่เฮ็ดพอเป็นตาออกอยู่เนาะนี่เนาะ ไฟไหม้นะ เฮ็ดเพาะหนัง ย่างมาส่ำนี้ก็เมื่อยละ <laughs> ที่มีแม่ไว้เฮือน
บอกไอ้ป้าอะไรจะเอา
อันนี้ก็มาหอดหวยแล้วเนาะหาได้มาหอดหวยละ เสียงหยังเนาะ หึ เสียงกบบ่ เสียงระเบิด เอาคือสิข้ามได้หาม ข้ามไปเลยบ่
ให้เด็กคิดดิ เอาไว้ด้วยตัวนี้อันนี้เอาไว้
สิข้ามไปหาบ่ได้ให้เอื้อยข้ามไปนำบ่นี่
ขายอยู่ก็ได้
โอ้น้องว่าให้ทายอยู่นี่
นี่เด้อ เดี๋ยวปุ๊บนี่
อันนี้ก็บรรยากาศอยู่ห้วยเนาะ โอ้น้ำหลายอยู่เด้นี่เหือบ่มีบ่เหือ <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีขนาดเลย บ่สาวเล็กบ่เคยมาในทางนี้ ห้วย เลิกบ่น่ะ มันก็บ่เลิกได้ล่ะเนาะ เอ้ยหอมหอมกลิ่นน้ำ ให้ทีมงานไปหา ให้เอื้อยถ่ายอยู่ฝั่งนี้นะสิไปหาก่อนน่ะโอ้
อู้เบื้องพุ่นน่ะ มันบ่มีไฟไหม้มันบ่ออกเลย
โอ้นะ ยาก
โอ้ย
ว่าหลายแล้วเก็บ
ฮะ ได้ยินแต่เสียงสาวสาวเล็กเด้อนี่เด้ อย่างขึ้น ย่างขึ้นคอยว่าหันนี่
อีพอเลยเมื่อน่ะ
เพราะ น้ำใหม่อ่ะ
เออ บวก
เอาแน่
เพื่อ เมื่อเพื่อ
เอาเบิดว่าแต่มันกินได้
มันไปขันเลย
อีบุกบ่นี่
อืม
หน่อไม้ กอไหลเนาะนี่เนาะ แม่นบ่
นี่
นี่เด้ลงทางนี้ก็ได้ตัว
มันสิข้าม
เบิ่งเด้อสิเป็นจังไดนี่
เมื่อหน้าดอก
ดูด
ไปสไลด์เลยลงไปเลย
อ่ะเจียมนี่
ตรึ๊ด <laughs> เรียบร้อย
มันก็สิได้หน้าที่ได้เอา ไปทำไม
มีบ่แหนงหน่อยๆมันก็เอาเลย เออหากระโดด โอ้ยเบิ่งหน่อไม้
ถามมาไหวมันจะเอาเลยไปดิ
เอาครับ
ทำกะฮะ
ได้สิได้ไปได้อังมุจ้าให้หมดจีบอยู่
บ่ เขาบ่อยขึ้นนะวะ
ทุกคนมาเต้
ไปเบิ่ง
อันนี้มันทางไปสิได้คืนนี้หรอก
ปึ๊บ โอ้ย ตายตายตาย ฮะ
ป่า
หมาปูหมาปูบ่
มูไปตีพอดีจับผมไปแกล้งกินตี
เออ เดี๋ยวสิจับหมาปูไปแกง จับหมูปลาไปย่าง
ไม่อยาก
โอ้ยตายตายตาย หมื่น นี่ ตั้งใจหาเด้อทีมงานเด้อ บ่ได้แกงเด้อเออ มันยังบุปักหัวนี่ นี่เด้พ่อได้หาอยู่ตัวนี้ เฮาก็สิพากันข้ามไปฟังเนาะที่นี่เนาะ ฟังนี่บ่มี
เดี๋ยวเราพี่น้องแค่นี้เนาะ
อันนี้ก็จะเป็นเขาเอิ้นหยังก่อหำ บ้านเฮาเอิ้นหยังก่อนี่
อันนี้
อยู่บ้านเฮาเอิ้นจิ๊บเด้ออยู่ฝั่งลาวเอิ้นจิ๊บ
ให้เกิด
อยู่ฝั่งไทยอาจสิเอิ้นตอนบ่จัก
เออก็
โอ้ยเตาะดับ
ตอนดักปลา
วนตอนเฮามันขึ้นมาแล้วก็เอา ถูใบหัน มันก็ลัดเอาโลด
อืม
ก่อนที่ได้ค่ะนะ
ไปกันเลย
ทุบเอาทุบเอาไม่ทุบน่ะทุบมาเก่งทุบมาก่อ ได้พี่น้องมาเลย
โอ้ยตายตายตาย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
คือสิกล้าขามไปแล้วนี่
เดี๋ยวก็ตัดใหม่อยู่
คือ
ย่างดีๆนี่เลย
ห่วยคือสิเป็นแนวนี่ ขาสั่น
เล่ลงลุมติ เล่ปลาใหม่ตัว
ว่องจับของให้เราก็ได้
สิทำการขามไป ตายได้ดิ
กูตาย
อ้ายขาสั่นขาสั่น
สองโยก็พ่อ บ่เป็นหยัง สบายสบาย
ตัวลงน้ำล่ะ
โอ้ยตายตายตาย โอ้ขาสั่นดีๆเลยว่างั้น
บัดนี้ลอยเอา
เพื่อเสียมมึง
ไปถือซอยกัน เออฮักเข้ามาเบิดเออ
ย้อนนะดิ
มาเฮาฮักใส่ สิบ่เหลือเขาแน่บ่ เหลือเขาก็เอาไปหาหอย
น้อยเนี่ย
สรุปแล้ว บ่ได้หน่อไม้
ถ้าได้กินหอยนะพี่น้อง
เดี๋ยวสิไปให้ทีมงานเฮาลงงุ่มหอยเนาะ
ถ้าคอยยืมเถอะนะพี่
บ่แล้วสิลงไปนำกัน
ลงงุ้มน้ำกัน ว้าว
ไปกระตายไปเนี่ย
ให้ได้สิทายนะ ผู้ทาย
ถ่ายคือเก่า ตั้งไว้ก็ได้ตัว ตอนนี้ก็สาวเล็กสั่งลูกน้องเนาะลงงุ่มหอย หน่อไม้บ่ได้ เท่ากับสิทำการงุ่มหอยเมื่อพัดนะครับ ใส่
ไปสิ
ตายไปเถอะ <laughs>
มึงก็หาน้ำเผือพื้นที่
นี
กูก็ห้าม่เปิดเงินไป
เออ
เสียนอยู่แหละ
ว้าว เสียนมาซ่าน
อันที่งมกี่เนี่ยเอิ้นคอยเด้อ
ว่าเราตะกี้ เราตะกี้หานี่ เราตะกี้ยินทูตีน
ฝากแน่ หัน น้อยหน่อยก็เอาซะ
เอาเบิด
เอาเบิร์ดเอาบอลเนี่ย
มันจะมันแนวกิน
เอาบอลเนี่ย
เอามา
ไม่ยังก็เอาน้ำ
นั่งถ่า โอ้กองดาก <laughs> โอ้
โอ้มันยังไง
หลายได้พี่น้องแบบห้อยแบบนี้นี่ อยู่ทางนี้ยังหลายอยู่
หอยจูมีผู้ดี บ่ได้
บ่ได้แนวนึงก็ได้แนวนึงเมื่อ
กินไหนกันนะก็
ใครกว่ายางเมื่อจะโต
โอ้ตัวนี้น่ะ
มาขอมานั่ง
โอ้ใช่บ่เนี่ย
มันฮ้อนมันฮ้อน
โอ้หัวหน้าเด่น เด่นน่ะหยวนหยวน เฮ้ยมึงอย่ามาเองเจ๊เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หลาย
เฮ็ดสิล่ะ ไอ้เด็กเฮ็ดจังซี่ ข่อยเฮ็ดอันนี้อยู่ทางล่างกันเถอะพวก
อิหยัง
สั่งลูกน้อง ลูกน้องเฮาหากินเก่งเด้อลูกน้องเฮา
ฮ่าสุดท้ายก็มาสั่ง
ฝั่งลาวมันหากินง่ายเด้
บ้านเฮามันมีหลายอย่างให้หาเนาะบ้าน
สังไก่มันหากินยาก
มีได้ยังฮะ
เฮา มีหน่อไม้มีเห็ด
โอ้ย
มีหอย
มือกู หาเม็ดยังบ่ห่วย
หากินตามฤดูกาล เพราะว่าอยู่นี่มันหากินได้ตลอด มันห้วย
มันจะเอากูไปเนาะ
นี่ว่าสิออกเมือนาหาเห็ดคือกันนี่
มาให้หน่อย
มึง
มื้อ
จ้ะ
ก่อนหัวมึงอีก
เอาเฮารถไถเนาะเมือเนาะเมือนาเนาะ
อีโฟมึงน่ะมันแดะอีบ่ได้
นี่สิเมือสำรวจนา
ไอ้หน้าจีกูไป
จั่งซี้แหละอยู่นำบ้านเฮามันก็
เนี่ยมันเกี่ยวไป
หากินง่ายอยู่
เอ้ยเอาจีกูมา
คันดูหา
เอาจี
ไปโตมันเลย
จกเอาหม้องใต้ก้อนหิน
กูกัน เด็กอันหนึ่ง
โขดหิน
ไต่หัวหน้าอยู่
ใต้หัวหน้าอยู่ว่าซั้นลูกน้องว่า ลูกน้องอั่น <laughs> หัวหน้าสั่งการอย่างเดียวลูกน้องว่า
มันไหนอยู่มันไหน
บ่เป็นหยัง เฮามันอาชีพ
เดี๋ยวอั่นลูกน้องจัดการว่าซั้นหัวหน้านั่ง
โอ้ย
อยู่แล้ว
<laughs> หัวหน้านั่งถ่ายอย่างเดียวซะลูกน้องว่า แต่ย่างมาหัวหน้าก็เมื่อยบ่แรงได้ย่างมานี่
คนหนึ่ง ละก็จะ
ถือเสียมือหู
ฮะ
อู้หัวหน้า
เอาเสียมาจับบัดนึง
บุกอ่อน
แล้วตะกี้
หัวหน้าแบกหอยกับหน่อไม้
เอ้า ฮ่า
น้อยหนึ่ง
บ่ได้จ้ะ
อ้าวมีเรื่องดู
บ้ามัน
มาสิมาบ่
ฝากติดตามหัวหน้าเลยสองแหน่คือสองหัวหน้าเฮา สองพี่เอื้อยโอ้สองเอื้อยกับสองพี่อ้ายเนาะ
หนุ่มต้นคนอุบล
เออ ฝากติดตามเยอะๆแน่
หัวหน้าแบกกระตาหอยกัน
หัวหน้ากำลังแบกกันตาหัวสิใหญ่หมอง
เพื่อนหนูหน่อยก็ซื้อ
ใหม่ๆลายอีดี กดไลค์กดหัวใจโอ้ยกดหัวใจ
กดติดตาม
มันเอาแม่น TikTok เลยเว้ยเด้
ในช่อง YouTube เลยครับ
แค่นี้ก็ได้มั้ง
เออทางนี้แหละ
เปลี่ยนมองพี่น้องเปลี่ยนมอง
เป็นมอง
เยี่ยมมองอันนี้เด้อ
มองแรกได้ เครื่องกระตาแล้วนี่ เราสิไปหมองใหม่ ไป นี่แต่ดุนน้องมันลงงู บ่ได้ที่น้ำอ่ะ
ตอนนี้กำลัง กินน้ำข้อน้ำเขากินเนาะ ดื่มถือน้ำอ่ะ
แก้วบ่มีเนาะ
วิวสวนโอ้
ทำการ
ทำการกินน้ำ
ลูกน้องอยู่น้ำบ่ลูกน้อง
บ่
อ้าวคือสิบ่หิวคือสิมีแต่หัวหน้า
กินน้ำ
มันปลูกแต่หัวปีงามเนาะ
ชมวิวหน่อยน้อยนึงกกใหม่แถวนี้โอ้ งามอยู่เนาะ โอ้หัวหน้ากำลังกิน โอ้คือสิอร่อยค่ะ
หลอดตาย
สิอร่อยค่ะ หัวหน้าลืมถือน้ำมาโอ้ ฝ่าวแห้ง ว่าสิได้น้องใหม่ก็บ่ได้จ้ะ
ไปต่อขอบใจหลายๆอ้าย
ไปต่อไปต่อ ทีมงาน ทีมงาน
น่าสิเก๋ว่ะ
ยืนอยู่เหรอ
นี่ดีดอก
นี่เขาก็ได้มาหอดหมองที่สอง หมองเขาลงมาตอนแรกเนาะ สิมางุมอยู่นี่ต่อ
ตามมาพี่น้องตามมา
ลูกน้องว่าตามมาทุกคนลูกน้องตามมาว่าซะ
ตามมาเบิ่งกันได้ไร
ลูกน้องลงงุมอีกแล้ว
ได้บ่
โอ้โห
ได้ได้เงินในเพียนได้กิน เนี่ย
อีหยัง กุ้ง โอ้ได้ฮอดกุ้ง
เจ็บ
เค็ดหยังทีนี่กินบ่น่ะ บ่ สิกินบ่
เอาไปเดี๋ยว
เลิกบ่หม่องนี้นี่
เอาไปก่อน เอาไปงั้นก่อน ไป
ธรรมชาติบ้านเฮา
ทำการงำ
อากาศดีโอ้ยกุ้งกุ้งมันอันกุ้งมาตอดนะ กุ้งมาตอดตีนว่าหั่นนี่ กุ้งหรือปีงบุ นี่ตอดว่าหั่นนี่ น่าสิเป็นกุ้งเนาะ
กุ้งไม่ได้ตอนนะ
มันแต่ได้ว่างั้น
มันยัน
บ่
มันยันไปด้วย
ธรรมศาสตร์งดงาม
มันก็สิมาถ่ายแบบน้ำเนาะ
เจ็บนะ
พูนเฮายางมาแต่พูน
ไม่ก็ดี
พูน
นี่เขาลงไปทาง
เนาะ นี่เฮายางมาทางขึ้นถึง
เห็นบ่ นี่ต้อง
เออพ่อแม่จะว่าเนี่ยนี่ว่าเนาะ
แล้วเฮาก็ไปเลาะ หาหน่อไม้ค่ะ โอ้ยบ่ได้หน่อไม้เฮาก็ได้หอยแหล้วมื้อ
ใครก็สิมาแตะโตเนาะ
ใครก็สิมาเสียเมื่อยก็เมื่อหน้าบ่เสียเมื่อยนี่เนาะอันไหนต้องเย็ดโดด
เดี๋ยวมื้ออื่นสิมื้อหน้าบ่
เออมา
โอ้รถติดหยากเว้ย นี่ไปเบิ่งคนนี้ก็คือออกช่องนี้ค่ะก็ ติดตามเลยติดตามเลยค่ะ
ติดตามไม่ได้เลยติดตามทุกที่เลย
ลูกน้องถูกปิงกัด
เด็ดเป็นปีเป็นข้าว
ฝ่าวขึ้นไว้บ่ขาน
ไม่ เสียอยู่มันบ่ได้มันดูเดือด มันอยู่หันแล้วบ่
ใส่ล่ะผู้วง
โอ้ ดอนมือค่ะ อยู่น้องข่อยเองได้แนวมันขึ้นน่ะ
หมองนั้นมันห่อน หมองสุดท้าย คือปิงนี่แหม
ขัดบ่
เป็นออกคัน
เบิ่งดิ
ๆลงน้ำว่างั้นนี่ แม่นบ่จักหรือว่ามุด
โอ้หลายๆอีดี
เนี่ย
อีนี่ดอกคือ
ยิงอยู่แต่ว่าในกระตา
เฮ้ยอีมไร ถามคนเฮาอีม
อีหยัง
เด้
คนละครึ่งเนาะ
คนละหน่วย
หน่อไม้
เมื่อกี้
มีบ่ บ่มี อยู่หม่องนี้บ่มีเฮาสิไปอีกหม่องที่สาม
คัด
ปิดเอานะครับ
เออขึ้นอะไรอีก อันนอหนึ่ง นี่นอหนึ่ง นี่นอหนึ่ง
เออ นั่นเด้อยู่เถิงเห็นบ่
นี่ก็แม่นนี่ น่ะคือ
โอ้ย
มันต้อง
เหลือจอย
แม่นอยู่บ่นี่
ของ
นั่นเด้นั่นเห็นอยู่บ่น่ะ นั่น
ใช่
งามๆ
เออแม่นแล้วค่ะ มองมันนั่น
ลูกน้องคืนเอาอีกแล้ว
ลงใส่หัวเสนอมา
แหนงมัน แหนงหน่อไม้ไล่เนาะแม่นบ่
ไม่แนงหนู
มีแหนง ว้าว ใหญ่สุด
ใหญ่สุดนะครับทุกคน
ใหญ่สุดนะครับได้ซ้ำนี่อีกจักหา จักหาวะจ๊ะ
แล้วกูว่าอย่างนี้ นี่ไง
เอาหมดเลย ใหญ่สุดกับเล็กสุด
มาเทียบกันมันคือปลูกเดียวกันนี่ไง
เฮาสิได้แกงอยู่เด้หน่อไม้มื้อนี้เฮา
เดี๋ยวคนนะ ใช่ เห็นแต่หัวใช่ เห็นเลย
ใช่จ้ะ
เห็นบ่ ใช่ เห็นเลย อยู่ข้างตู้เย็นนะ แล้วนอนให้หน่อย
ใช่หรอ มันแท้ เห็นแต่หัวกับตัว
อันนี้ทางเมือเฮา
ฮะ
เมื่อบ่
ดิ
กลับบ้านนะครับ
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
มาเลยครับพี่น้องครับเราจะกลับบ้าน
เฮ็ดคือข่อยง้ออยู่เทิงฝั่ง
กำลังเดินทางกลับ
ตอนนี้กำลังกลับบ้านเนาะ
พามันกลับบ้านเด้อพี่น้องพวงไปโอ้ กดเก็บกด
ตอนนี้
ไอ้อยู่ตึก
สาวเล็กกำลัง ย่างพายกระตาเนาะกระตานักอยู่บ่
นักนะ
คือสีนักแห้งเนาะ หอยคือว่าหอยกี่ได้
จับอีโกยหน่อไม้บ่อึด
ของได้ ตอนนี้เขากำลังหอดทาง
มาทางเข้ามา
ทางสีหอด
ทางมา
มอง มองกำลังมานี่นะ เห็นว่าโค้งตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยวมัน
สาวเล็กนางพัก
มันน่ะทางเข้ามาไอ้เด็กไอ้เด็ก
พักเมื่อย
สาวเล็กเมื่อย ขนาดว่าได้งุมหอยเนาะถ้างุมหอยคือสิเมื่อยคัก ใหญ่สุด
งานใหญ่สุด
หอยใหญ่สุดชุดใหญ่
คลิปนี้ก็เป็นคลิปหาอยู่หากินลำบ้านนอกเขาเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็เอาไปเบิดนี่มีหน่อไม้มีหอย
เดี๋ยวนี้
เอาทุกอย่างที่กินได้
โอ้โห แมนครับ
เมื่อนี่ก็สิแกง หอยเฮาสิเฮ็ดหยังกิน
ครับ
ผัด
คลิปนี้ยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติดตาม
ช่องหนุ่มต้นคนอุบลนำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย
ตอนนี้เฮา
สบายดี
ตอนนี้เฮาก็จบเฮาสิกลับเมื่อ
บ้านก่อน
เมื่อเฮือนเฮาสิไปเฮ็ดกินเนาะ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮาให้เฮาแหน่เนาะส่งช่องหนุ่มต้นคนอุบลเนาะ
โดย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนุ่มต้นคนอุบล